ที่ชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ ติดตามให้ดีค่ะ จันทรคราสนะคะ คราวคราวนี้เนี่ยกินเวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงครึ่ง สามชั่วโมง
โอ้โห
สามสิบเก้า นาทีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยค่ะ โดยที่ตีหนึ่งยี่สิบสองดวงจันทร์จะเริ่มเข้าสู่เงามืดบางส่วนนะคะ แล้วก็จะเกิดคราดในเวลาตีสองยี่สิบสองนาที ดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้าสู่กึ่งกลางเงามืดของโลกจะยาวนานกว่า หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาทีนะคะ แล้วจะไปสิ้นสุดปรากฏการณ์ตอนตีสี่โดยประมาณ
อืม
ความพิเศษจะอยู่ที่ดวงจันทร์ปรากฏเป็นสีแดงส้มหรือว่าแดงอิฐนะคะ อันนี้ก็เกิดจากการหักเหของแสงนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ จันจันทรุปราคาครั้งนี้จะมีโอกาสเห็นทางช้างเผือก
อืมอืม อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นยังไง
โอ้ยอยากดูค่ะยังไม่เห็น
เป็นยังไงทางช้างเผือก
ก็ทางช้างเผือกก็เป็นกลุ่มดาวเยอะๆอย่างนั้นนะคะ
ผมนึกถึงโกบุริกับอังสุมารินเลย
นั่นแหละเราดูปุ๊บเราก็จินตนาการถึงหนังเลย
เป็นยังไงอ่ะ
เหมือนมันจะเห็นเป็นไม่เคยเห็นนะเป็นแนวเส้นไปอย่างเงี้ยสีขาวๆใช่ไหมคะ
คือมันเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มดาวที่เกาะตัวกันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วมันก็เลยจะมองเห็นเหมือนมันเป็นทางอะไรอย่างเงี้ยยาวๆอืม
แต่ถ้าพี่สงสัยพี่ดูได้เลยเพราะว่าคราวนี้เนี่ยนะคะทาง
ผมจะได้เห็นเหรอ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติสดรเนี่ยนะคะเขาจะทำการถ่ายทอดสดผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยูดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดอท นาริต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คือ เอ็น เอ อาร์ ไอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เนี่ยนะคะแล้วเขาจะใช้สถานีเขาเรียกว่าอะไรอะหอดูดาวสามจังหวัดคือที่เชียงใหม่ฉะเชิงเทราแล้วก็สงขลาคือเผื่อว่า จุดใดจุดหนึ่งเกิดฝนตกเราก็ไม่ต้องกลัวเกิดเมฆมากก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าใช้สถานีเนี่ยถึงสามที่
อืม
อ
เลยในการถ่ายทอดสดื
อ๋อ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราน่าจะได้เห็น
มันเป็นทางช้างเผือก
นะคะ อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้ดูครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นปลายปีไปเลยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นลองติดตามดูคราวนี้เขาบอกพระจันทร์มันแดงเลย
อืม
อ
แดงเลืยแต่
ม
อันนี้คือพระจันทร์บังดาวฤกษ์
ถ้าคน ก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นพระอาทิตย์โลกกับพระจันทร์อยู่ในแนวเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ
อื
แต่ว่าไม่แน่ใจถ้าคนที่ชอบคือเหมือนว่าชอบเรื่องไสยศาสตร์อาจ
ม
ดารา
จะไม่ค่อยอยากจะดูเท่าไหร่
อืม
อาจจะถือว่าไม่ค่อยดีหรือยังไง
เอ๊ะช่วงนี้ราหูเยอะนะนี่ก็เกี่ยวกับราหูอมจันทร์ใช่ไหม
ไม่รู้รู้แต่ รู้แต่ปลาราหูตายเสียดาย
ปลาราหูตายอีกปลากระเบนเนี่ยเป็นสิบ
เออใช
เบลอเล่
แล้วเนี่ย
ใช่
ยค่ะ
ใช
โอ้โห
่
ระบบนิเวศของเราจะเป็นยังไงไม่รู้นะคะเนี่ยเรื่องน้ำตาลเนี่ย
เออตกลงวันที่สิบห้าคืนวันที่สิบห้านะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตีอ่ากี่โมงอะเนี่ยฮะ
หลังเที่ยงคืนเขาก็บอกหลังเที่ยงคืนก็เตรียมได้เลยแต่มันจะเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งยี่สิบสองนี่แหละค่ะ
นะฮะไปจนถึงตี
ไปถึงตีสี่กว่า
ไปจนถึงตีสี่เลยคราวนี้อยู่นานจะเห็นจันแดงจะเห็นทางช้างเผือก
สี่สามนาที อือหือ
และได้ดูถ่ายทอดสดทางเว็บไซต์ด้วยนะคะ
ถ้าเป็นคราดเต็มดวงเนี่ยช่วงตีสองยี่สิบสองนาทีนะฮะ
น่าดูนะแบบพระจันทร์แดงทั้ง
ๆใช่
นั่นนะสิฮะ
ลูกอย่างเงี้ย
เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจ
คือถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ย มันข่าวอย่างนี้ราหูเอ่ยอะไรเอ่ย ถ้าเป็นไปได้มียิ้มสักหน่อยก็ดี
อ๋
คือเอา
ต้องรอ
อ
พระจันทร์ยิ้มแบบที่เคยเกิดขึ้นมาผสมเนี่ย
วันที่เราเคยเกิดขึ้นที่
มันต้องรอการ
คือบังไม่หมดมีรอย
นี่แล้วก็มีดวงตา
โคจร
ยิ้มขึ้นมา
ด้วย
น่ะ
เนี่ยจะไปจะเป็นภาพพี่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม